การโพสต์หรือแชร์ภาพลามกอนาจารหรือสารที่สื่อถึงการขายบริการทางเพศนั้น ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายของไทยนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้ทุกเมื่อเชื่อวัน ใครคือผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลและปราบปรามสิ่งเหล่านี้ และจะต้องแก้ไขอย่างไรกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ในสังคมไทย เราไปล่าหาคำตอบช่วงนี้ครับ การขายบริการออนไลน์คงเป็นเหมือนวิวัฒนาการหนึ่งของวิธีการขายบริการทางเพศ ที่นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อความสะดวกทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย เป็นการปรับแต่งละครเรื่องเดิมที่มีมาช้านานให้ร่วมยุคสมัย แม้ว่าโทษของการขายบริการทางเพศ ก็ยังคงเป็นไปตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี ซึ่งบัญญัติไว้ตั้งแต่ปี 2539 มีบทลงโทษสำหรับการเสนอ หรือเชิญชวนผู้ที่โฆษณาตัวเอง ให้คนมาซื้อบริการ เป็นความผิดตามกฎหมาย มีโทษจำคุกถึง 6 เดือน หรือปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
คือผมคิดว่าในเรื่องของการค้า บริการทางเพศทางออนไลน์เนี่ยจะพูดถึงใช่ไหมครับ มันก็เป็นเรื่องของการเอาตัวรอดของคนในสังคม ของคนกลุ่มหนึ่งในสังคมนี้นะครับว่า ช่องทางในการ ดำรงชีวิตต่างคนต่างก็เลือกใช้ช่องทางที่ตัวเองตัดสินใจนะหรือไม่ว่าจะอยู่ภายใต้ปัจจัยของการตัดสินใจอะไรนะครับสมัครใจ หรือว่า จำใจอะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่ <coughs> มีข้อคิดเห็นก็คือว่า มันเป็นการพัฒนาจากเดิมๆที่ไปแสวงหาลูกค้าตามท้องถนนซึ่งเสี่ยงต่อภยันตรายเนี่ยกลับมาอยู่ในที่ที่เขาเห็นว่าปลอดภัยเขาเห็นว่ามีระดับ นะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยเขาดูดีกว่าเดิมนะครับปลอดภัยกว่าเดิมเนี่ย
จริงๆแล้วเรื่องการใช้สื่อกับเรื่องการค้าบริการทางเพศเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ยังไม่มีโซเชียลมีเดียนะคะมีใน หนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมีเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ย เราก็จะต้องทำงานเชิงป้องกันกับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือ ชุมชน นะคะหรือพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะทำยังไงให้ได้ทำงาน ป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงทางโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการปราบปรามของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องทำนะคะ นั้นก็จะไม่ไป ก้าวก่ายในส่วนของเรื่องของการปราบปรามแต่ว่าในเรื่องของการป้องกันเนี่ยเราก็จะทำงานกับ กระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการนะคะกระทรวงมหาดไทยหรือแม้แต่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศที่จะต้องทำงานเชิงป้องกันตรงนี้ด้วยนะคะ
ตัวเองไม่ได้อยากให้คนเข้ามาทำอาชีพนี้ไม่ได้อยากเลยนะคะเพราะว่า โอเคมันมีรายได้จริงแต่ถามว่า สิ่งที่มันเสียไปก็คือว่า สติ๊กมาคือหรือว่าตราบาปหรือการรังเกียจมันมีที่มันจะมีต่อตัวเขามันมีเยอะไหมมันมีเยอะอยู่เพราะว่าสังคมเราไม่ได้ยอมรับคนทำอาชีพนี้เดี๋ยวไม่ได้ยอมรับอาชีพนี้ การรังเกียจหรือการดูถูกมันจะส่งผลไปถึงลูกของเขาถ้ารู้ว่าแม่เป็นคนขายบริการมีไหมไม่ส่งผลกระทบต่อเด็กงั้นเราไม่ได้สนับสนุนเข้ามาทำอาชีพนี้แต่ว่าเรามองอย่างความเป็นจริงว่าในเมื่อคน ไม่มีทางเลือกในเมื่อคนต้องการรายได้ต้องการอาชีพนะคนเข้ามาทำอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเราต้องดูแลเขาเพราะว่าเขาก็คือประชากรคนหนึ่งเขาคือมนุษย์คนหนึ่งถามว่าเขาเสียภาษีไหมเขาเสียภาษีเพราะว่าเขาซื้อเขาจับเขาจ่ายในนั้นคิดภาษีเขาไปแล้วนะคะงั้นเรายังดูแลมันมีมูลนิธิที่ดูแล สิ่งแวดล้อมดูแล แมวดูแลนกดูแลหมาเยอะแยะมากมายกับทำไมคนตรงนี้เขาเป็นคนน่ะ เขาเป็นคนน่ะแล้วคนคนหนึ่งเขาต้องดูแลคนอีกหลายคนมาทำงานอาชีพนี้ดูแลคนอีกหลายคนในครอบครัวของเขาซึ่งก็เป็นสมาชิกของสังคมอ่ะแล้วเราจะไม่ดูแลเขาเหรอเราจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขาเหรอพี่คิดว่า ชัดเจนนะคะว่าเราไม่ได้ส่งเสริม
เด็กและเยาวชนไทยเราทุกวันนี้เขาเติบโตขึ้นมาในโลกของสื่อออนไลน์สื่อสังคมออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดบางครั้งเนี่ยเขาเป็นผู้เสพสื่อเขาอาจจะไม่ได้มีความ ต้องการหรือไม่ได้มีความตั้งใจที่จะไปประกอบอาชีพนี้แต่บางครั้งเนี่ยสื่อที่เขาถูกรับมาเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันมองกันว่ามันเป็นเรื่องปกติไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมของคนไทยเนี่ยที่เรามองในเรื่องของเป็นศาสนาพุทธนะคะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ศีลธรรมเนี่ยถามว่ามันเสื่อมโทรมลงไหมมันเสื่อมถอยลงไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ยังเป็นอยู่นะคะแต่เราจะทำอย่างไรที่เราจะป้องกันและแก้ไขอะค่ะให้เด็กเราเยาวชนเราเนี่ยเขาตระหนักรู้ตระหนักคิดนะคะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้ความอบอุ่นกับเขา
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการหรือยุทธวิธีในการที่จะระงับยับยั้ง สิ่งเหล่านี้นะครับมันต้องทำให้มันมีความเหมาะสมกันกับในแต่ละสถานการณ์นะครับในแต่ละเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการ เสนอขายบริการในช่องทางออนไลน์หรือช่องทางสื่ออย่างอื่นนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แหวกแนว จากเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้อง ศึกษา แล้วต้องปรับยุทธวิธีเพื่อระงับยับยั้งอย่างที่ว่ามานะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ายังมีการกระทำอย่างนี้อยู่ มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมจะกลายเป็นธรรมเนียม เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ เยาวชนรุ่นหลัง หรือแม้กระทั่งในสายตาของ ประชาชนอื่นที่ไม่ใช่คนไทยทั่วไปก็จะเข้าใจว่า เป็นเรื่องปกติของคนไทย
ก็พี่ก็ได้ยินประโยคว่าโอเคอาชีพนี้มันขัดต่อศีลธรรมอันดีมันขัดต่อศาสนามายาวนาน พี่ไม่ปฏิเสธนะคะว่าโอเคการที่เรามีศาสนามันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็อยากจะมองว่า แล้วในความเป็นจริงอะ โอเค คนต้องดำเนินไปเวลาเรามองว่าโอเคมันไปขัดต่อศีลธรรมไปขัดต่อความเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมพี่รู้สึกว่ามันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรมอ่ะมัน ในแต่ว่าในความเป็นจริงในทางปฏิบัติน่ะ พี่ยังมองไม่เห็นว่าเขาไปทำความเสื่อมเสียอะไรให้กับศาสนาถ้าจะมองว่าเรื่องเซ็กมันเป็นเรื่องขัดต่อหลักศาสนา ก็ยังมองว่าเซ็กมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนก็มีถ้างั้นเราก็มองว่าคนทุกคนก็ขัดต่อหลักศาสนาหมดเลย หรือเปล่ามันอาจจะต้องมองแบบในความเป็นจริงให้ความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยก็ยังยืนยันอีกว่าไม่ได้สนับสนุนให้คนมาค้าประเวณีแต่ว่าอยากมองความเป็นจริงเวลาเรามองอะไรที่มันเป็นนามธรรมอย่างนั้นละมันปิดประตูในการแก้ไขปัญหามันปิดประตูมากเลยอ่ะ มันเถียงกันเหมือนไก่กับไข่อ่ะมันหาทางออกไม่ได้อ่ะ แต่ว่าคนกลุ่มหนึ่งมันต้องมีทางออกให้กับเขาอ่ะ
เหมือนเขาก็ยังมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่ดีอยู่ดีอะค่ะให้เราพูดยังไงมันก็มองที่ว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่แบบเนาะเขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือมองเขาว่ามันต่ำเนาะ ใช่เขาก็ยังมองให้เราว่ามันดีแค่ไหนเขาก็ต้องบอกไม่ดีอยู่แล้ว มันอยู่ที่คนมั้งมุมมองของคนมั้งคะว่าเขามองว่าเออมันทำเราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนให้ใคร เพราะจริงๆแล้วคุณคิดดูสิว่าเขาทำความเดือดร้อนให้ไหมอย่างคนอื่นอะขายยาเดือดร้อนกว่าไหม ขายยานี่คือลูกหลานคนติด แต่ถ้าเกิดว่าเราขายก็คือมันแค่นั้นคือเราป้องกันคุณไม่ติดโรคจากเราแน่นอนจากผู้หญิงทุกคนถ้าถามจริงๆผู้หญิงร้อยทั้งร้อยที่ขายบริการไม่มีหรอกค่ะที่ว่าจะไม่มีการที่จะไม่ป้องกันเขาป้องกันกันทุกคน ถ้าถามว่าทำความเดือดร้อนให้ไหมก็คิดว่าคงไม่น่าทำความเดือดร้อนอะไรให้พวกคุณนะ
อาชีพนี้เหรอ มันก็ไม่ได้เป็นอาชีพที่น่ารังเกียจนะพี่แบบว่า หนึ่งเราไม่ใช่โจรเราไม่ได้ไปปล้นเงินใครเขามาพี่พวกพี่มาหาหนูที่มาซื้อบริการหนูเพราะพวกพี่เต็มใจจะมาตั้งแต่แรกเงินมันอยู่ในกระเป๋าพี่ถ้าหนูไม่ได้ไปขู่บังคับขู่เข็นพี่ก็เป็นคนควักให้หนูเอง หนูไม่ได้ผิดอะไรนะพี่เต็มใจมาเองอะ ถูกปะ จะว่าหนูไปพรากลูกพรากเมียเขาพี่มาโทษหนูไม่ได้หรอกสามีพี่มาหาหนูเอง หนูไม่ได้ปล้นฆ่าใครเขากินนี่พี่
หากรายไหนนะครับที่มีการโพสต์ขึ้นมาหรือมีการโฆษณาต่างๆที่มีลักษณะเข้าข่ายพรบคอมเราก็จะดำเนินการปิดกั้นแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป แต่รายไหนเนี่ยนะครับที่มันก้ำกึ่งนะฮะที่ไม่ใช่ไปถึงกับลามกอนาจารโดยตรงเนี่ยนะครับเราก็จะดำเนินการ เก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐานนะเพื่อขยายผลต่อไปนะฮะหรือส่งให้ทางพนักงานตำรวจนะครับเข้าได้เป็นข้อมูลในการสืบสอบหาเบาะแสต่อไป แต่โดยเฉพาะที่ในกรณีบางรายที่เกิดมีการหลอกลวงกันไปเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการกระทำความผิดซึ่งเป็นการหลอกลวงกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแจ้งความได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับซึ่งมันก็เข้าข่ายพรบคอมเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็สามารถดำเนินการปิดกั้นแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดดังกล่าวนั้นได้เช่นกันนะครับ นะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องของไอ้การค้าประเวณีนะครับมันก็ยังไม่เข้าข่ายทีเดียวนะครับที่จะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะฮะเราก็ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนสามารถดำเนินการได้เกี่ยวกับการค้าประเวณีนะฮะ ทุกลักษณะนะครับซึ่งมันเข้าข่ายเราก็จะสามารถดำเนินการ ที่ปิดกั้นนะครับแล้วก็ดำเนินการสืบสวนสอบสวนโดยมีเทคนิคนะฮะในการหาข้อมูลแหล่งที่มาได้อย่างชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งก็จะทำให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาแล้วก็จะเป็นการป้องปรามหรือก็ ขจัดออกไปทางสังคมนะฮะให้มันน้อยลงไปหรือไม่มีได้ก็จะดีนะครับ
สื่อออนไลน์ทำให้ชีวิตของคนทุกวันนี้มีความสะดวกสบายมากขึ้น ทำให้การสื่อสารถึงกันเป็นไปอย่างรวดเร็ว ช่องทางการสื่อสารที่สื่อถึงกันจึงยากแก่การควบคุม การขายบริการออนไลน์ไม่ใช่การค้าประเวณีที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับสังคม แต่นี่คือปัญหาใหม่ และทันสมัยที่สังคมไทยต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และหาทางป้องกันหรือแก้ไขอย่างเท่าทันนั่นเองครับ ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับไม่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพยายามป้องกันและแก้ไขเพียงใดแต่ก็ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ที่มีสื่อออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ยิ่งยากที่จะจับกุมผู้กระทำความผิดมาลงโทษนะครับ สิ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและทุกภาคส่วนต้องช่วยกันเฝ้าระวัง แล้วก็มีนโยบายที่เข้มแข็งนะครับในการปราบปรามสื่อลามกอนาจารที่แพร่กระจายไปทั่วเกือบทุกเว็บไซต์บนหน้าเว็บต่างๆในสื่อออนไลน์ครับในเมื่อเราระบุว่าการขายบริการทางเพศนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามและไม่ควรมีอยู่ในสังคม แต่ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานของการดำเนินกิจการประเภทนี้ในสังคมไทยนะครับอาจจะมีหลายคนตั้งคำถามย้อนกลับไปว่า สังคมไทยนั้นไม่ต้องการให้มีกิจการประเภทนี้ดำรงอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ผู้คนในสังคมของเรานั้นมีปากเอาไว้ถือศีล เพียงแต่มือที่ซ่อนอยู่ด้านหลังนั้นกำสากเอาไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยกันแน่ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการล่าได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง PPTV HD ที่นี่ ที่เดียวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ